เอากิฟเราจะเข้าไปยังไงอะ
เราคือคือตอนนี้นะคะ ทุกคนเราอยู่ข้างนอก แล้วเขาบอกว่าบุคคลภายนอกห้ามเข้า
อ้าวแล้วเราเข้าตรงไหนอะ
เราก็ห้ามเข้า
เฮ้ยเราแอบเข้าไป ไม่มีใครเห็นไปกิฟ
วันนี้
นี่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 เหยียบเข้ามา
นี
นี่ เฮ่้ย เฮ้ยร้อนร้อนร้อน สวัสดีครับวันนี้เรา Manee Gif Travel นะครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับมากางเต็นท์กันอยู่ที่หาดหินแคมปิ้งนะครับนี่ ตรงนี้เรายังไม่ได้ลงไปตรงลานกางเต็นท์นะครับเรามาอยู่ตรงสวนนะครับสวนตรงนี้ ซึ่งอยู่หน้าห้องน้ำนะครับสวยงามเลยทีเดียวนะ ข้างหลังนะก็จะเป็นห้องน้ำนะ นี่ก็จะเป็นลานที่เขาจัดไว้ให้พวกเรามาถ่ายรูปได้นะเก็บภาพบรรยากาศสวยๆนะครับบรรยากาศค่อนข้างร่มรื่นเลยทีเดียวนะครับนี่ ก็จะมีพี่ๆที่เขาก็กำลังจะเก็บเต็นท์กันนะครับนี่ นะครับโดยรอบนะครับตรงนี้นะก็จะเป็น ลานกางเต็นท์กว้างๆแล้วก็จะมีลานจอดรถอยู่ด้านบนเบื้องหน้าตรงนู้นก็จะเป็นแม่น้ำแควน้อยนะครับหมด สวยๆเลยกับบรรยากาศนะครับโอเคเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆนะครับไปชมจุดที่เราจะกางเต็นท์กันเลยดีกว่านะครับ
นู่นนู่นเห็นหาดหินไหม
ใช่ตอนนี้วันนี้น้ำขึ้นเยอะนะครับ
ใช่เราเลยเห็นน้อยๆอยู่เลย
ก็ปกติหาดจะเยอะกว่านี้นะฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น รีสอร์ทนะครับไม่แน่ใจว่าชื่อรีสอร์ทอะไรนะครับ นะเดี๋ยวเราจะ มากางเต็นท์กันตรงนี้นะครับก็จะมีพี่ๆที่เข้ามากางเต็นท์กันก่อนหน้าเราแล้วนะครับตรงนี้ นะ ที่ที่เราจะ ทำการกางเต็นท์กันก็คือตรงที่พี่กิฟยืนอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้เลยนะ โอเคงั้นเดี๋ยวเรา ไปช่วยพี่กิฟกางเต็นท์กันก่อนนะครับ ก็จอด
เต็นท์ตัวเองอยู่ไหน
เต็นท์เราอยู่นี่นะเราก็จอดรถตรงนี้นะ
เห็นไหมเพื่อนๆดูดิ
มีวันนี้เจอฝาแฝด
<laughs> วันนี้เราเจอฝาแฝดด้วยดูนู่น
อยู่ข้างกันเลย นะ
<laughs>
มาเดี๋ยวเราเดินไปทางโน้นกันนะ ก็ยังมีพื้นที่ที่จะกางเต็นท์ได้ตามมาเลย
แต่แรกกิฟจะเลือกตรงนี้แหละแต่มันร้อนไง ทางขวาเห็นปะ
เนี่ย
เออทางขวานี้ไงแต่แรกกิฟจะเอาร้านนี้
นี่มันร้อน
เออมันก็จะร้อนน่ะ
ตรงนี้เลยตรงนี้ตรงนี้
ดูดิ
เนี่ย เฮ้ยกางเต็นท์ได้ตรงนี้สวย่ด้วย
ก็สวยอยู
นะแต่ว่ามันจะแดด
สวยสวย
ก็ไปถึง ทางด้านนู้นเลยนะ ที่สามารถที่จะกางเต็นท์ได้ก็ตรงนี้ก็จอดรถสะดวกนะครับจอดรถได้เลย
อ้าวทางนี้ก็มีทางลงไปหาดหินนะ
นะเดี๋ยว จะไปเล่นน้ำก็กระโดดลงไปทางนี้นะ
เฮ้ย ใช่เหรอ
ปีนขึ้นไปนี่กระโดดลงไปนะ
<laughs> ไหน ปีนขึ้นไปตรงไหนกิ่งไม้เนี่ยนะ
ใช่กิ่งไม้เนี่ยเราใส่เนื้อกระโดดนะ
แล้วก็จับลงไปเลยใช่ไหม
ใช่
<laughs> เขามีทางนะ
ลงไปก็โดน ก้อนหินเต็มเลย
<laughs> เขาก็มีทางของเขานะ
เออตรงนี้ก็ร่มรื่นนี่นะ
นี่ไง ทางลงเขา
เราลองถอดรองเท้าดู
นี่ฟืบทำอะไร
เดินไปหน่อยหนึ่ง
ไม่ได้เหรอ
ได้
โอ้โห ทุกคนดู โอ้ โอ้ สวย สวย
ก็โอ้ย
จำเลย
ไม่เอากลัวกลับแล้ว ตันตัน
<laughs> อะไร โอ้ ผู้ชายอกสามศอก
คือมีปัญหากับแนวดิ่งไง ไปไปกลับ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  ลืมไปลืมตัวไป ช่วงบ่ายน่าจะเริ่มมีสมาชิก
อืม เยอะ
ชาวแคมป์เข้ามาอีกนะครับ
ขนาดเรามาถึงเช้าๆนะเก้าโมงกว่าเอง
ตอนนี้ ใช่
คนยังเยอะเลย
คนยังเยอะเลย พี่คิดบอกว่า เอ๊ะทำไมเรามาผิดฝั่งหรือเปล่า ทำไมเรามาไปอยู่ฝั่งนู้น
จริงๆค่ะ ทุกคนเราจะต้องอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม
<laughs> คืออยากจะพักที่พักอย่างนี้บ้างใช่ไหม
ไม่ไหว ใช่แล้ว
กิฟอย่าลืมนะว่าฝั่งนู้นเขาก็มองฝั่งเราเหมือนกัน <laughs> เขาก็อยากมาอยู่อย่างเราเหมือนกัน
เออ มันคนละ feel กัน
ใช่คนละ feel กันนะ
อืมกลับมาสู่ความจริงแต่แนว
ไป
ปะกลับเต็นท์
เรากลับมาสู่ความจริงของเราไป <laughs> กลับเต็นท์ไป เดี๋ยวลงไปข้างล่างอ่ะพี่กิฟลงไหวไหม
ไหว ไหนบอกจะกระโดดน้ำลงไง <laughs> เมื่อกี้ขึ้นไม้ไปทำไมไม่กระโดดเลย
ข้างล่างมันเป็นน้ำนี่แหละมันเป็นหิน ลงไปก็ ลงไปเก็บที่ด้วยกัน
<laughs>
นะ
อืม
มันกว้าง
ดูดิหาดหินกว้างเลย
ฟิล ฟิลบรรยากาศไปนั้นนู้นนะเห็นไหม
ตอนแรกตอนแรกเราก็คิดว่ามันจะมีแค่กระยอมน้อยนั่นอันเดียว
ใช่แต่ตอนนี้คือตอนกลางวันน้ำลงนะครับ
อืม
อ่าพอตอนกลางคืนเขื่อนเขื่อนจะปล่อยน้ำเยอะก็น้ำจะขึ้นมาถึงระดับเนี้ยเห็นไหม
ไหน
เนี่ยที่ค้ำๆดำๆเนี่ยเออเนี่ยคือ
อ๋อ ที่ชุ่มๆเนี่ยอ่า
ชุ่มๆเออใช่ตรงนี้ก็น้ำมันก็จะท่วมทั้งหมดเลยนะบางคืนนะถ้าสมมุติว่าเราเรามองมองว่าตรงนี้มันเป็นอ่า ไม่ไม่โดนน้ำท่วมแต่บางวันน้ำมันอาจจะขึ้นถึงก็ได้
เออใช่เขาถึงเขาถึงบอกเขียนป้ายว่าไม่ให้ลงมากางเต็นท์ตรงนี้
นะเราอยู่ข้างบนเราปลอดภัยที่สุด แต่ว่าก็ลงมาเล่นน้ำได้นะครับกับหาดหินสวยๆแบบตรงเนี้ยนี่กับบรรยากาศดีๆ
อืม โอ
นะ
้
จริงๆที่สำคัญตรงนี้นะครับไม่ได้ไกลบ้านเราเลย
<laughs> ขับรถมายี่สิบนาที
ยี่สิบนาทีถึง <laughs> จริงๆลานกางเต็นท์แถวเอ่อแถวบ้านเรานะ
<laughs>
อ่ามีเยอะมากเลยแต่ว่าเรา ไม่ค่อยได้มากางไงส่วนมากก็จะไปไกลๆก่อน คือช่วงนี้ไปไหนไม่ค่อยได้ครับก็อยู่แถวๆบ้านก่อนเนาะไป
อืม อืม ให้กิ๊บลงไปจับน้ำหน่อย
อ่า เดี๋ยวเราให้พี่กิฟลงไปเล่นน้ำนะครับพี่กิฟบอกว่า เล่นน้ำแล้วมีความสุขนะครับอยากลงไปเล่นซะเหลือเกินนะเราจะมาดูว่าพี่กิฟจะตกน้ำนะครับ
โอ้ย
จะเป็นอย่างไรบ้างนะ
โอ้น้ำเย็นดี
นี่ น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลิงโอ้ยไม่ใช่เห็นตัวปลานะไม่ต้องเอามา
<laughs> เย็น
<laughs> นี่นะครับน้ำเย็นดีนะครับ
เนี่ยน้องๆเขาเล่นอยู่ฝั่งนู้นเราเล่นอยู่ฝั่งนี้
ใช่
ฝั่งนู้นมีน้องๆอุ้ยนี่น้องมีชูชีพมาด้วย
นี่ทางนี้น้องๆด้านหลังก็มาเล่นน้ำนะครับนี่
มีคนมาเล่นนะ
ขี่รถลงมา
ไป
ป้าเดี๋ยวเราเดิน
เดี๋ยว
ห่างกระโดดมาได้ป่ะ
จะปุ๊บไปเลยไง
อ่าลองโดดสิ ระวังระวัง อ่า
หนึ่ง
จำจำจำหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
สามฟิว <laughs> ไปเดินไปทางนี้ ไปเราเดิน
อ๋อ
ไป
เมื่อกี้เราเดินด้านบนตอนนี้เราก็จะเดินด้านล่าง
ใช่ ใช่แล้วเราก็จะกลับไปที่เต็นท์ของเรา นะครับ
แล้วมันจะ
ทุลักทุเลไหม ไม่นะเดินทางก็ใกล้กางเต็นท์ก็ไว
ใช่
นะสะดวกสบาย
ร่มด้วย
นะ
ที่จอดรถก็เอามาจอดแบบขนของได้ไม่ไม่ไม่ไกลมาก
ใช่
ปลั๊กไฟก็ใกล้
ใช่เออลืมลืมบอกไปว่าที่นี่มีปลั๊กไฟค่อนข้างเยอะเลยนะ
ใกล้เต็นท์
อยู่ใกล้เต็นท์นะ
เกือบทุกจุดเลยแหละ
อ้าวกิฟเราจะไปไงต่อ
อ้าวนั่นสิ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
บอกเลย
เฮ้ยไปได้สิ
พี่หนุ่มนำทางที่ไรพามาทุลักทุเลทุกทีเลย โอ้ โอ้
<laughs> เอาไป
ว่าเราจะไปไงอ่ะ
ไปไม่ได้ เอาไปสรุปแล้วเรากลับทางเก่าดีกว่า ความสุขของพวกเราคืออะไรวะ
การหลงทาง
ความสุขของเราของคือความสุขของการหลงทางนะครับ บางที อ่าระหว่างการเดินทางนะครับบางทีการหลงทางของพวกเราเนี่ยก็ทำให้เราไปเจออะไรที่มันสวยๆนะ นะพี่กิมนะ
เออ
ในแต่ละที่นะแต่บางทีเราก็ไปเก็บภาพบรรยากาศ ตรงนั้นกันนะ กับที่ที่เราหลงไปนะ
ที่เราหลงไปนี่ไงห้วยพะเย็นนะ
อืม หลายๆที่นะ แต่บางทีก็ไม่ได้เก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน เรา ลอง มาเดินคู่กันมั่งนะครับ นี่กับภาพบรรยากาศ สุด โรแมนติกเลยนะถ้าเกิดพวกเราล้มไปนี่
จะได้ฉากสวยๆมากกว่านี้
อืม กิ้งโคโลเลย <laughs> โอ้ยร้อนจริง
อีกแล้ว
ลมก็มานะแต่พี่หนุ่มเป็นคนขี้ร้อนนะ
ใช่จริงๆก็เย็น
อืม เดินทันเปล่า
คิดดูว่าคนเราพาไปจ้ำโคลนมา
<laughs> ความสุขอยู่ที่การหลงทางไงพวกเราอ่ะ <laughs> จริงๆนะ นะพี่กิ๊ฟมาทางนี้ เห็นพี่กิ๊ฟไหม นี่ไงโอ้โหภาพบรรยากาศสุดยอดเลย นะครับ นะมีไม้ลอยมาด้วย <laughs> ไม่ใช่อาชีพนะ <laughs> มา เรามาชมด้านนี้กันนะครับนี่
ไป
นะ นี่ก็จะมีน้องๆนะครับเล่นน้ำอยู่ทางนู้นนะด้านหลังนะ มอไซค์ลงมาได้นะรถยนต์ก็ต้องเป็นรถอ่าขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับที่จะลงมาได้นะ ป้าเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปด้านบนกันดีกว่า
กันดีกว่า
อ่ากับภาพบรรยากาศสวยๆนะครับ เอออย่าลืมบอกไปที่นี่ใกล้กับ แหล่งชุมชน คือ ท่าเสาเนาะ
ใช่
หรือหรือน้ำตกไทรโยคน้อยนั่นเองอ่า
ใกล้ๆเอง
มีเซเว่นนะครับ มีปั๊มปตทมีอะไรหลายๆอย่างนะครับออกไปจากนี้หน่อยเดียวก็ถึงแล้วนะครับก็ไปซื้อของเลยได้นะ เดี๋ยวสักพักพี่หนุ่มก็จะออกไปที่ท่าเสานะครับ
ซื้อของ ไปหา
น้ำตกนะไปหาซื้อ
อืม อาหาร
อาหารเพิ่มเติมนะสำหรับค่ำคืนนี้ โอเคนะครับ ไป
เดี๋ยวเราจะไปดูห้องน้ำกันนะคะทุกคนที่นี่เขาก็จะมีห้องน้ำด้วยกันสองโซนเราอยู่ตรงกลาง
ตรงนี้
นี่คือ
ตรงนี้ก็ห้องน้ำ
ใช่
ทางโน้นก็ห้องน้ำที่ห้องน้ำที่เราเห็นตอนนี้มีสองที่
ใช่ค่ะ
ก็
ห้องน้ำมีด้วยกันสองที่
เป็นห้องน้ำหญิงและห้องน้ำชายเนาะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวพี่ยุจะพาเข้าไปดูก็จะมีอ่างล้างหน้าเนาะแล้วก็ ในห้องน้ำเขา สะอาดมาก นี่ค่ะทุกคน
นี่
นี่
ก็จะเป็นห้องอาบน้ำแล้วก็อ่าเป็นห้องสุขาในตัวเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีที่แขวนผ้าให้ด้วย นี่ค่ะ นี่มีฝักบัว
นะ
นะอืม
ไม่มีน้ำอุ่นนะตรงนี้โอเคไปเดี๋ยวมาดูห้องนี้ เหมือนกันเหมือนกัน
โอเค
นี่ก็เป็นห้องน้ำชาย ก็จะคล้ายๆกันนะ
มันก็จะคล้ายๆกันอยู่ติดๆกัน บรรยากาศข้างในก็จะคล้ายกันนะคะ นี่เป็นทั้งสุขาด้วยแล้วก็ห้องอาบน้ำด้วย
คล้ายกัน อันนี้ก็เหมือนกันแล้วจะมีอ่างล้างจานแล้วก็ มีกระจก
ห้ามล้างจาน
อืมล้างจานล้าง
อ่างล้างจาน
ตรงนู้น
อ่างล้างจานอยู่ทางนู้นค่ะ
ตรงนี้ถ้าจะล้างจานก็มาทางนี้
นี่ไงมีจุดล้างจานตั้งหลายจุด นี่จุดล้างจานแล้วก็ตรงนี้นะคะทุกคน
ตอนนี้เรากลับมาถึงเต็นท์แล้วนะ เดี๋ยวไปที่เต็นท์ก่อนนะพี่กิฟ ไปเก็บของนะครับเดี๋ยวจะ ไปตลาดท่าเสากัน
อ้าวไปไหนมา
เอ้าไม่ได้ไปด้วยกันเหรอ <laughs> เล่นอะไรอีกนะ โอเคนะก็ฝาแฝดของเรานะ นี่ฝาแฝดนะ นี่ก็ ฝาแฝด <laughs> นะถ้าไม่มีเท้าเรากั้นตรงกลางนี่ก็ <laughs> อยู่คู่กันเลยโอเคนะ
เต้ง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 
ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงเย็นนะพี่กิมนะ
ใช่ค่ะ
พระอาทิตย์กำลังตกดินเลยทางด้านนู้นนะครับ เขาช้างนะก็จะเห็นวิวอยู่ไกล มีใบไม้บังนิดหนึ่งนะแต่บรรยากาศที่อยู่ด้านหน้าของเราก็เป็นรีสอร์ท แล้วก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวนะครับ ลงมาที่ด้านล่างแล้วนะเห็นไหมอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับก็เป็นแพติดน้ำเลยนะครับ เขาก็นั่งมองเราเราก็นั่งมองเขาอยู่นี่แหละส่งสายตาให้กันปิ้งปิ้งปิ้ง <laughs> พี่กิฟบอกชอบ <laughs> ใครชอบพี่หนุ่มชอบใช่ไหมไปเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศที่ด้านล่างทางด้านนี้ดีกว่านะไปพี่กิฟไป
ไป นี่ข้างล่างเขามีตกปลาได้ด้วย
เออตกปลาได้ด้วยไปเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเดินไป ชมบรรยากาศที่ด้านล่างกันนะสำหรับช่วงเย็นๆอย่างนี้นะครับไปกิฟป้า
เพราะว่าที่นี่ที่นี่เขามีหาดหินหลายจุดนะ
อืมก็
อืม
น้ำขึ้นขึ้นลงลงอ่ะทั้งวันอ่ะวันนี้ ตอนนี้ก็ จะเป็นทางลงนะครับเดิน ตรงไปทางนี้
แล้วก็มีชิงช้า
แล้วก็มีชิงเร็วอ๋อไม่ใช่ชิงช้าถูกต้องแล้วไปลงไปทางด้านนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางลงครับ สามารถที่จะลงไปเล่นน้ำได้ด้านล่างนะครับ นี่ ก็ จะเห็น แสงของพระอาทิตย์นะครับช่วงเย็นกระทบกับผิวน้ำ
เออ
นะเป็นสีทองเลยสวยงามเลย
จะบอกอยู่เมื่อกี้
นี่นะ
อาทิตย์กระทบน้ำ
เรา ก็นั่งมองจากด้านบนลงมานะครับรอเวลาให้ภาพ ตรงนี้ สวยงาม
เห็นไหมเต็นท์เราอยู่ไหนเสยลงไปดิ เสยขึ้นไปหน่อย
แต่เราอยู่ด้านบนนะทางนู้นนะ นั่นนะครับเต็นท์เรา ก็นั่งชมวิวบรรยากาศนะครับทั้งวันเลยวันนี้ ตอนนี้ก็พี่กิฟก็ อยู่ตรงนี้นะครับ กับพวกเรา
เคยเล่นร่อนหินไหม
อ่าลองสิ อุ้ยเล่นอะไร
ต้องพี่หนุ่มอะ
มาเดี๋ยวพี่ทำให้ดู
อ่ะผัดกัน
ฮะ
อืมอ่ะ
นี่ยังเหรียญยังกับเหรียญบาทเลยเนี่ย
ใช่
เอาแล้วนะ
หนึ่งสอง โอ้โห
ไปไกลเลยนะ
เออ
เบาด้วยนะ
อีกคู่กันนี่
นี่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 เหยียบเข้ามา
นี่ นี
นี่ เฮ่้ย เฮ้ยร้อนร้อนร้อน
เอาเอามินิดิมินิมินิ
นะ mini
บนหัวเออ
mini heart ไหนไหนไหน
เอาพระอาทิตย์อยู่บนมินิเออ
นี่
มินิสองดวงเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไหนเข้ามาใกล้ดิ
นี่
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 นะ
mini heart ติ้งติ้งตึงตึงวิ่งวิ่ง
วิ่งวิ่ง
หาจนเจอ
นี่ครับ
สวย เนี่ยไหนมามาใกล้พระอาทิตย์ไหมอ้าวพระอาทิตย์หายไปไหน
นี่ก็เป็นก้อนหินรูปหัวใจนะครับสวยๆ
เออ
วิ่ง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 
สวยจริง ค่ะเพื่อนๆทุกคนตอนนี้ก็ได้เวลาประกอบอาหารเย็นของพวกเราสองคนแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันว่าพี่หนุ่มทำอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ
โค้งจับจากแม่น้ำเลย
แหน่ใช่เหรอ
จับมาจากตลาด
<laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกันค่ะ
โอเค
วันนี้เราไม่ได้ทำเยอะเนาะ
ทำแค่นี้แหละ วันนี้
เพราะเราไม่ค่อยหิว
ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ตอนแรกว่าจะทำหลายเมนูเลย ก็เตรียมไว้ก็ไว้ทำก็จะทำข้าวผัดก็ข้าวผัดเดี๋ยวไปทำตอนเช้าแล้วกันเนาะ
ทำไปทำมา <laughs>
โอเคเดี๋ยวเราไปรอชมตอนที่เรา
รับประทานอาหารตอนที่เสร็จแล้ว
ที่เสร็จแล้ว
กันเลยนะคะ
โอเคนะครับ ครับนี่ก็เป็นผลงานของพวกเรานะครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็เป็นอาหาร ที่เราตั้งใจทำมากๆเลยย่างกันมา เกือบชั่วโมงเหมือนกันนะเนี่ยแค่นี้เอง นะ
ดินเนอร์คืนนี้ของเราสองคน
<laughs> มีเท่านี้แหละครับเพราะว่า <laughs> ไม่ค่อยหิวกันเท่าไหร่นะ ก็ประมาณนี้กับบรรยากาศนะครับนี่เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ชมกัน เฮ้ยอืมภาพมันวิบวับวิบวับนิดหนึ่ง นะ นี่นะครับนี่บรรยากาศโดยรอบนะ แล้วก็ จะเป็นบรรยากาศของฝั่งตรงข้ามนะครับนู่น นะ สวยๆนะ นะครับ นะโอเคเดี๋ยวเรา ขออนุญาตไปรับประทานอาหารกันก่อนนะครับ นะ ครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นบรรยากาศนะครับก่อนที่เราจะเข้านอนเนาะ ตอนนี้เราก็ไปอาบน้ำ
ใช่แล้วค่ะ
กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วอากาศก็ค่อนข้างเย็นนะฝั่งนู้นก็สังสรรค์เฮฮากันนะตามภาษา <laughs> ส่งเสียงกลางวันลั่นไพไปเลยทีเดียวนะครับโอเคเดี๋ยวสำหรับค่ำคืนนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ขอตัว ไปพักผ่อนกันก่อนนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ครับนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ จะหลับไหมเนี่ยเราคืนนี้ สวัสดีครับตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะครับ สำหรับลานกางเต็นท์ลานหาดหินนะครับ หาดหินแคมปิ้งนะนี่ ด้านล่างนะที่พี่หนุ่มยืนอยู่ตรงนี้ก็เป็น หาดหินนะครับอยู่ติดกับแม่น้ำเลย นะครับ ก็จะได้ยินเสียงนกนะครับ แต่เช้าเลยฝั่งนกก็จะมีไก่นะเขาเลี้ยงไก่ไว้ด้วย ครับนกกระเหว่า ตอนนี้ก็จะมีพี่ๆที่เขา มา ตกปลานะแต่เช้าเลยนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ พี่กิฟก็นู่นอยู่ด้านบนนะครับ กำลังเตรียมทำอาหารเช้านะครับสำหรับเช้านี้นะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ ลานด้านบนนะครับนี่ ก็จะเป็นทางลงมา ทางด้านนี้นะ ก็บรรยากาศสวยๆแบบนี้นะครับช่วงเช้า เมื่อเช้าเราตื่นก็ ไม่เช้ามากเท่าไหร่ นี่ก็เกือบ แปดโมงเช้าแล้วนะครับ อากาศก็เย็นดีเลยทีเดียวนะ นะโอเคเดี๋ยวเราไปเก็บภาพบรรยากาศ อื่นๆให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศช่วงเช้านะครับ บรรยากาศค่อนข้างดีทีเดียว อากาศก็นะเย็นกำลังสบายเลยนะครับ พี่ๆที่เขาตื่นขึ้นมาก็มาเก็บภาพบรรยากาศแล้วก็มาตกปลานะ นี่นะครับ ด้านนี้ก็มีนะครับ ก็เมื่อกี้ก็ลงมาเก็บภาพบรรยากาศกันเต็มเลยนะครับ สำหรับลานหินนะครับ ด้านล่างนะครับ นี่ กับบรรยากาศสวยๆตรงนี้นะครับ สำหรับค่ากางเต็นท์นะครับลานกางเต็นท์แห่งนี้นะครับหาดหินแคมปิ้งนะ ก็อยู่ที่คนละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็ใครมาก่อนก็ได้สิทธิ์จับจองพื้นที่ก่อนนะ ก็จะมีปลั๊กไฟนะครับไว้ให้เราใช้ หลายจุดเลยนะครับก็จะมีหลอดไฟนะครับโคมไฟ อยู่หลายที่เลยนะเดี๋ยวพี่หนุ่มพาไปดูปลั๊กไฟนะครับ จะอยู่ด้านนี้นะ หลังเต็นท์เราเลยอ่าตรงนี้ก็จะเป็นปลั๊กไฟนะครับที่ทางลานกางเต็นท์ได้จัดไว้ให้สำหรับ นักท่องเที่ยวที่จะเข้ามากางเต็นท์ที่นี่นะครับก็จะมีหลายจุดเลย มีแทบจะอ่านะ ทุกจุดเลยก็ได้นะนี่ที่เป็นต้นไม้นะครับเนี่ยก็จะเห็นปลั๊กอยู่นะครับก็สามารถที่จะพ่วงปลั๊กได้นะครับก็ต้องเอาปลั๊กมาเองนะครับแล้วก็ มาพ่วงไปนะ ด้านบนนะครับก็จะเป็นลานจอดรถนะ นี่นะครับแต่ว่าของเราก็ จะจอดอยู่ใกล้ๆกับเต็นท์เราเนี่ยแหละครับตรงหลังเต็นท์เราเลย นะเพราะว่า เว้นทางให้รถผ่านได้นะ ก็จริงๆแล้วก็ไม่มีรถผ่านนะครับตรงนี้นะอ่านี่ก็ จาก หลังเต็นท์ นี่ก็จากหลังเต็นท์เราไปนะครับก็จะมองเห็นเป็นภาพบรรยากาศแบบนี้นะครับ นี่นะครับ พี่กิ๊กก็กำลังเตรียมจะทำกับข้าวนะครับ โอเคนะครับ
ค่ะเพื่อนๆทุกคนตอนนี้เราก็ได้เวลาประกอบอาหารเช้าของพวกเราแล้วนะคะ <laughs> วันนี้พี่หนุ่มจะโชว์ผัดข้าวผัด ใช่ไหม
ใช่
ข้าวผัดอะไรคะ
ข้าวผัดอ่าข้าวผัดไข่ใส่ฮอทดอก
อืม
นะอันนี้ก็กำลังได้ที่ได้ทางเลยดูกระจุยกระจายข้าวเต็มเลย <laughs> โอ้
โอ้ยทำอะไร
ทำให้ดูไง
<laughs> โอ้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 ตี
เอาละอ้วน
อ้าวเสร็จแล้วนะคะข้าวผัดของเรา
นะมาดูใกล้ๆ
อื
สีสันน่ารับประทาน
ม
นะ
ข้าวกระเด้งกระเด้งเลยนะอืม
ก็ เนี่ยให้มันแตกเป๊ะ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 เลยนะ
อืมอืมข้าวซุยมาก
อืม
โอเคแล้วเราก็จะตัดใส่จานนะคะ
โอเคไป
อืม
เดี๋ยวเราไปรับทานอาหารกันนะครับ
อ่าโอเคค่ะ
เออเออ กินหน่อยไม่ได้เลย ดูสิขนาด ขนาดหมายังไม่กินน่ะ อ่าฝีมือทำข้าวผัดของพี่หนุ่มนะครับ นี่เราก็มาอ้อนวอนให้มันกินหน่อยนะตักข้าวมาให้มันนะดูสิแบ่งข้าวมา ไม่ยอมแตะเลยนะกินแต่ฮอทดอก นะข้าวไม่กินเลยอ่ะดูเขานอน กินให้พี่หนุ่มหน่อยได้เปล่า
กินข้าวหน่อยเนี่ยลูก
นะ นะ เดี๋ยวพี่กิฟจะล้อพี่หนุ่มหน่อยไม่ใช่อะไรหมายังไม่กินเลย <laughs> กินหน่อยกินหน่อยนะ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 
กินไหมลูกข้าวกินเปล่า
กินหน่อยกินหน่อย
ไม่กินหรอก
นะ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  ดูทำเมินทำเมิน พี่กิ๊ฟครับตอนนี้เวลาประมาณกี่โมงละ
สิบโมงกว่า
เนาะสักพักก็จะเที่ยงแล้ว
ใกล้จะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราเก็บเต็นท์กันนะครับ นี่ <laughs> กับบรรยากาศตรงนี้นะ
เอิงเอ่ย
สวยๆ นะ
มัน
เออเอยมากเลยวันนี้
บรรยากาศมันดีไงเลยเลยเอิงเอ่ย
ใช่แล้วมันร่มด้วยไง เนี่ยเดี๋ยวเราคงใช้เวลาเก็บเต็นท์สักพักหนึ่งนะครับก็จะต้องเดินทางกลับกันแล้ว
ค่ะ
นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะขอปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันคลิปหน้า
ใช่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ